สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับพี่ๆโอ้โหรถสวยเข้าใหม่อีกแล้วใครหารถครอบครัวขับเคลื่อน4ล้อหรือ 4WD นะพี่ๆนะเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับสภาพโคตรสวยรถโคตรใหม่ราคาโคตรถูกนะพี่ๆนะ เลขไมล์ราคาผมขึ้นให้แล้วที่ด้านล่างนี้นะครับสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยนะครับเป็น MITSUBISHI PAJERO นะครับ 2.5 GT นะครับพี่ๆนะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้เลยนะดูนะครับสภาพเครื่องยนต์คานหน้านะครับ นี่ครับคานสวยๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับน็อตเดิมโรงงานแก้มเดิมโรงงานทุกอย่างแบตเตอรี่เช็คไฟให้แล้วเรียบร้อยสภาพเครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลยพี่ๆนะไม่มีขี้สนิมไม่มีขี้เกลือนะนี่นะครับ ผมให้ดูรอบคันนะครับโคมไฟหน้ามีเหลืองนิดหน่อยเดี๋ยวขัดให้เดี๋ยวจัดการให้นะพี่ๆนะไม่ใช่ปัญหาเลยของพวกนี้มันทำใหม่กันได้นะครับ ขอแค่ว่าสภาพตัวรถสวยจริงเครื่องยนต์สวยจริงก็พอนะซึ่งที่ร้านเราการันตีนะรถสวยยืนหนึ่งแน่นอนนะครับพี่ๆนะนี่ครับชุด กันชนสเกิร์ตด้านหน้าโอ้โหใส่ของตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะและที่สำคัญพี่ๆได้ยางใหม่นะครับนี่ครับติ๊กเกอร์ยางยังอยู่เลยนะสำหรับยางตัวนี้นะครับเป็นยางกู๊ดไลท์นะพี่ๆนะเป็นของกู๊ดไลท์นะครับยางใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับชุดแต่งนะครับเป็น ของ เซนิตอ่ะพี่ๆนะผมก็อ่านไม่ค่อยเท่าไหร่นะนี่ครับเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับสครับด้านล่างโอ้โหบันไดข้างตั้งแต่โรงงานสีเดียวกับตัวรถสีน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลเข้มๆนะครับคันนี้นะเรามาดูด้านในกันนิดนึงแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมเรียวๆนะพี่ๆนะไปแบบไวๆให้ดูกันแบบเรียวๆนะพี่ๆนะนี่ครับเบาะเป็นเบาะหนังสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะแล้วก็ เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวาเลยนะพี่ๆนะปรับไฟฟ้านะย้ำเลยนะปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้ครับซ้ายขวามีให้ครบนะครับ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อโดยที่มีตัวปรับขับ4ขับ2อยู่ตรงนี้นะพี่ๆนะเป็นเหมือนได้2เกียร์เลยนะคุ้มไหมประมาณนั้นก็เหมือนยุคก่อนนะพี่ๆนะเขาจะเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้ง่ายใช้สบายนะพี่ๆนะเพราะมันมีตัวจอแสดงตรงนี้ด้วยนะครับว่าเราขับ2หรือขับ4อยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆนะมันจะขึ้นตรงนี้นะเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับพี่ๆมันเลยทำให้ขับง่ายนะครับไม่ต้องกลัวนะ แล้วก็ไม่หลงด้วยเฮ้ยเราใส่ขับ2อยู่หรือว่าขับ4นะครับและที่สำคัญมีจอกลางแบบนี้มาให้ด้วยนะครับใช้งานได้ตามปกติทุกอย่างนะพี่ๆนะสภาพภายในโคตรสวยรถปี 2013 ก็จริงรถปีลึกก็จริงนะครับแต่สภาพโคตรสวยและราคาโคตรถูกนะผ่อนอยู่ 8,000 กว่าบาท 8,000 กลางๆปลายๆนะพี่ๆนะนี่ครับส่วนเบาะด้านหลังก็เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยสภาพสวยใหม่มากๆนะครับจอทุกอย่างแอร์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะพี่ๆนะคลิปนี้เรียวๆนะครับเป็นแบบคลิปเรียวๆสั้นๆไปกันยาวๆให้พี่ๆได้รับชมกันแบบเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อนะล้อแม็กอย่างที่บอกไปนะครับแม็กเดิมโรงงานลายก้ามปูแบบนี้นะครับพร้อมยางใหม่4เส้นนะเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยโคมไฟท้ายเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยให้ด้วยนะนี่ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยชุดแต่งเหมือนเป็นท่อคู่นะจริงๆไม่ใช่นะครับท่อจริงมันอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับพี่ๆนะมีเซ็นเซอร์ให้ 4 จุดเลยโดยด้วยกันนะครับพี่ๆนะมีเซ็นเซอร์ติดตั้งมาแล้ว 4 จุดนะพี่ๆนะใช้งานได้ตามปกติทุกอย่าง นี่คือสภาพรอบคันนะสีสวยมากๆ สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะครับนะใครหาอยู่นะพี่ๆนะรถครอบครัวขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ผ่อน 8,000 กว่าบาทนะพี่ๆนะอย่าพลาดนะพี่คันนี้ผมบอกเลยว่ามีมาแค่คันเดียวนะครับทั้งร้านเลยนะผมบอกเลยออโต้4 wheel รถครอบครัวเนี่ยมีแค่คันเดียวนะครับถ้าหาอยู่นะครับรีบมาได้เลยผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับพี่ๆนะโอเคนะครับยังไงก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เป็นแบบเรียวๆนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ